สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ พอดีเสียงมีปัญหานะคะไนท์ก็เลยต้องมาอัดใหม่ แล้วก็มาชมรอบๆบ้านกันนะคะ หน้าบ้านก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่สามต้นเนี่ย สวยมากแต่ว่าใบร่วงเยอะ เหนื่อยตอนกวาดค่ะ นี่มีต้นใหญ่อยู่สามต้นหน้าบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ใบไม้ บ้านก็บ้านก็หลังไม่ใหญ่นะคะนี่ บ้านหลังเล็กๆค่ะ ใบไม้ต้นไม้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดแล้ว ช่วงนี้ก็จะหนาวหนาวแล้วแหละ เนาะ มันก็สวยไปอีกแบบเนาะ แต่ว่าหนาว อืม แต่ว่าดอกกุหลาบมันยังออกอยู่นะ นี่มีอยู่ต้นหนึ่ง แต่ต้นอื่นก็ตายหมดแล้วเนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้ว ดอกกุหลาบนี่มันจะตาย แต่ว่ามันก็จะขึ้นใหม่ปีหน้านะคะ มันจะนอนเหมือนกัน แต่ว่ากอนี้ยังออกดอกอยู่ สวยๆอยู่ อันนี้เป็นต้นอ่าไม่รู้อะไร ต้นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละ ใบก็จะร่วงหมด ทีนี้ก็ร่วง
ที่บริเวณว่าบ้านก็ไม่ได้กว้างนะ ก็กว้างอะไร สนามหญ้าแต่ว่ามันลำบากตอนน่ะตัดหญ้า แต่ว่าหน้าหนาวไม่ต้องตัด เพราะมีแต่หิมะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกพลัมป่านะ จะเปรี้ยวๆ แต่ว่าปีนี้มันไม่มีให้เก็บ ใบก็จะเหลืองร่วงหมดแล้ว เอาไว้เก็บของ นี่อันนั้นก็ไม้ฟืนหมดนะ เอาไว้หน้าหนาวเนาะ <coughs> ไม้ฟืนหมดเลย ทั้งทั้งแถบเลย นี่มันก็สวยไปอีกแบบใช่ไหม นี่ต้นนี้ต้นเขาเรียกอะไรต้นโอ๊กหรือเปล่า ใบจะร่วงหลังเพื่อน อันนี้ที่ปลูกผักนะ ไหนก็ปลูกก็ไม่ค่อยได้กินหรอก ปลูกไปอย่างนั้นแหละ นี่ มันก็สวยอีกแบบต้นไม้นอน อือมีเพียบเลยหน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องกลัวหนาวนะ ตอนไหนก็ก่อไฟข้างในด้วย มันจะทำให้บ้านมันอุ่นเนาะ นี่